กับแซนด์วิชไก่อบ rocket สลัดครับผมเป็นเมนูที่บอกว่าเหมาะสำหรับชีวิตที่เร่งรีบเพราะว่าวัตถุดิบก็น้อยนะครับวิธีทำก็ง่ายไม่ต้องใช้อะไรมากเลยเพียงแค่วันนี้เราจะทำด้วยเครื่องปิ้งขนมปังเสร็จแล้วก็จะเสิร์ฟคู่กับชาเขียวร้อนๆครับ
ค่ะ ค่ะ โอ้โห ต้องบอกว่ากาต้มน้ำไฟฟ้านะคะ
อืม
กับเครื่องปิ้งขนมปังสีดำเข้าเซตกันสุดๆเลยนะคะ
ใช่ครับอ่าฮะ
สวยมาก แต่เห็น rocket ค่ะเชฟ พอเห็น rocket แล้วนะคะ อยากทานสลัดขึ้นมาเลยอ่ะ
ใช่เลยครับ
ค่ะ คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าเจ้า rocket ที่เราคุ้นเคยกันดีนะคะ ในสลัดหรือว่าในแซนด์วิชนะคะ
ครับ
เขามีประโยชน์อะไรบ้างที่สำคัญทำไมเราถึงทานกันแต่ rocket สดเท่านั้นค่ะไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ
อืมครับ
ร็อกเก็ตเป็นพืชในตระกูลกะหล่ำนิยมทานสดแบบสลัดค่ะ อุดมไปด้วยวิตามินซีแล้วก็โพแทสเซียม ที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย หรือหากใครที่ชอบทานอาหารแบบอิตาเลียน ก็สามารถนำไปทำสลัดทานกับมอสซาเรลล่าชีสจะทำให้มีรสชาติดี เนื่องจากร็อกเก็ตเป็นผักที่มีกลิ่นฉุน และรสชาติเฉพาะตัว แต่ความเผ็ดจะหายไปเมื่อถูกความร้อน ร็อกเก็ตจึงไม่ค่อยนิยมนำมาทำเป็นอาหารปรุงสุกนั่นเองค่ะ
งั้นเรามาเริ่มทำจากตัวสลัด rocket ก่อนครับง่ายๆนะครับก็มีอ่างผสมสักใบหนึ่งแล้วก็เอาวัตถุดิบทุกอย่างใส่ลงไปเลยครับครับระหว่างนั้นเราก็จะมาทำตัวแซนด์วิชกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับวันนี้ผมเลือกเป็นขนมปังโฮลวีตนะเครื่องปิ้งขนมปังของเราเนี่ยมันสามารถปิ้งได้พร้อมกันครั้งละสองแผ่น
อืม
ครับวันนี้เดี๋ยวผมจะปิ้งด้วยใช้ใช้อุณหภูมินะครับเขาจะมีทั้งหมดเจ็ดระดับแต่วันนี้ผมใช้ที่ระดับสี่ตอนนี้ขนมปังได้ที่แล้วครับอ่ะผมเอาขึ้นมาวางไว้ก่อนนะครับสองแผ่น
ค่ะ ค่ะ